อะไรอะ
จะมาลองดูครับได้ของมาใหม่ก็ต้อง test เลย
นี่มาเทสกับนี่ค่ะ
เฮ้ยนี่นี่นี่มันเป็นเนื้ออย่างนี้ เป็นเนื้อเหมือนเนื้อครีมทาผิวอะนะครับลองแตะเฮ้ย
ไหน เนื้อครีมนี่นะคะ
หอมมากเลย
ใช่เปล่า
กลิ่นโคตรหอมเลย
หอมเลยไง
เออ
อื
นะครับ
อ นี่นะคะ มาเทสกับน้องมันม่วงนี่โอ้โห
ให้เงาอยู่
รถเราเงาอยู่แล้วอ่ะเงาไหม
เงาดิ
วิ่งเงากิ๊กเลย
ดูดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ยังไม่ได้เช็ด
เอออันนี้นะนะคะฉ่ำมากแต่ดูฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้ก็คือจะแบบไม่ค่อยฉ่ำเห็นไหมทุกคนแต่ว่าฝั่งนี้คือดูน้องดิ
นี่ครับ
นี่เลิศไม่ไหว นี่
เดี๋ยวลองคาร์บอนก่อนนะเอาคาร์บอนแท้
นะคะ
นะครับ
โอ้โห นี่ต้องทางนี้ดีกว่า
เห็นไหม
เห็นโคตรเงาอ่ะ พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวลองฝั่งนี้เอาฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้นะอ่ะฝั่งนี้นะ
เดี๋ยวได้ได้มึง
ตัดคลิปก็ได้นะเดี๋ยวยาว
อ่ะ
เดี๋ยวลอง